มาค่ะ มาแต่งหน้าบำรุงผิวหน้าด้วยลุคขี้เกียจของมุกค่ะ ปกติแล้วมุกก็คือจะเป็นคนที่ขี้เกียจมาก ไม่ค่อยชอบแต่งหน้า ไม่ค่อยชอบบำรุงอะไรเยอะแยะนะคะ เริ่มต้นเลยค่ะ swisslab เลยค่ะ ครีมทาหน้าของอาตุย คือมุกว่ามันหอมมันดี คือทาง่าย แล้วนี่ค่ะ โบ๊ะกับกันแดดค่ะ ตัวนี้คือได้มาจาก King Power คือมุกว่ามันดีมาก มันแบบเคลือบหน้าเราเลย แล้วก็แต่งหน้าทนด้วยค่ะ นี่ ทาครีมกันแดดไปเนาะ แล้วก็เริ่มต้นเลยนะคะ จริงๆแล้วอุปกรณ์เครื่องสำอางมุกมีน้อยมากเลยค่ะ มุกแบบไม่ค่อยชอบแต่งหน้าค่ะ เริ่มต้นด้วยแป้งฝุ่นค่ะ แป้งฝุ่น Chanel ถ้าวันปกติแล้วก็คือจะทาแบบง่ายๆ แบบแป้งฝุ่น ไม่ใช้แป้งพับนะคะ และต่อมาก็คือเขียนขนคิ้วค่ะ ของน้องฉัตรค่ะ เขียนสีอ่อนเนาะ เพราะผมเราสีแดงเนาะ ของน้องฉัตรดีอย่างหนึ่งค่ะ คือสีเขาสวย เขียนง่าย ต่อด้วยอายของนาค่ะ มุกอะใช้นิ้วมือบ่อย แบบว่าไม่เคยใช้พวกแปรง พวกแปรงเลย ถ้าไม่แบบแต่งหน้าออกงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ วันธรรมดาก็จะแบบแต่งง่ายๆ เรียบๆไปเลยค่ะ ใช้นิ้วมือ สีที่ชอบใช้ก็แบบประมาณสีอิฐอิฐ น้ำตาลน้ำตาล ปัดแก้ม ทาปาก เขียนตา ปัดคิ้ว จบหนึ่งวัน แล้วก็คืออยู่ได้ยาวไปเลยอย่างเงี้ยค่ะ อาจจะแบบเติมลิปบ้างอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้ก็คือแบบอยากลองทำวอล์กแบบแต่งหน้าแบบอันน้อยนิดของเรา อุปกรณ์และความสามารถอันน้อยนิด นี่ค่ะ นี่ก็เริ่มจะเขียนตา เขียนตา เพื่อนก็คือออกมาให้กำลังใจ เพราะว่านางอยากให้ทำคลิปเยอะๆบ่อยๆ อย่าขี้เกียจ <laughs> ซึ่งหนูเป็นคนขี้เกียจมาก ก็เลยคลิปอาจจะออกมาไม่ดีนะคะ เดี๋ยวจะพัฒนาต่อไปค่ะ นี่คือคลิปแต่งหน้าแรก อาจจะเละเทะไปหน่อยนะคะ ไม่มีขาตั้งกล้องใช้มือ <laughs> กำลังสั่งขาตั้งกล้องแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาจัดเต็มกันเนาะ นี่ค่ะ เขียนหน้าเขียนตา แต่งแต่งเติมเติมคือไม่ได้มีความรู้ความอะไรเลย คือแต่งแบบให้แต่งให้มันแต่งอะค่ะ แต่งให้มันดูดีจบ นี่ค่ะ พยายามกรีดตาสวยงามแล้ว เราก็มาเติมแต่งที่มันแหว่งแหว่ง ช่วงนี้หน้าแดงมากเลยค่ะ หรือว่าเราบำรุงไม่ถึง ก็อาจจะเป็นไปได้นะคะ นี่เขียนตาแบบไปเรื่อย คิดว่าสวยก็จบค่ะ จบงาน ต่อมาก็ปัดมาสคาร่าค่ะ มุกไม่ได้ใช้รองพื้นเลยนะคะ มุกทาแป้งฝุ่นเลยเพราะว่าไม่ชอบอะไรที่หน้ามันเหนอะหนะค่ะ ถ้าไม่ออกงานจริงๆ นี่เสร็จแล้ว finish look ค่ะ แต่งเองอะไรเอง ซึ่งสวยแหละ สวยสำหรับเรา